วันนี้กับกล้วยน้ำว้า4สี4ประโยชน์นะที่ไม่อยากให้พวกเราพลาดนะคะ หลายๆคนรู้จักกล้วยมาตั้งนาน แต่ไม่รู้ว่ากล้วยเนี่ยมีประโยชน์เยอะแยะมากมายนะคะ ตั้งแต่กล้วยดิบยันกล้วยที่สุกงอมนะคะ วันนี้เนี่ยพี่การมาแยกแยะให้พวกเราเนี่ยแบบว่ารู้ลึกถึงประโยชน์ของกล้วยนะ ตั้งแต่กล้วยสีเขียวเข้มก็คือกล้วยดิบ ไปจนถึงกล้วยที่สุกงอมนะคะ ว่ามันมีประโยชน์อะไรบ้างนะ แต่ขอบอกไว้ว่าคลิปนี้ห้ามพลาดนะ ประโยชน์ใกล้ตัวที่เยอะมากมายมหาศาลจริงๆ ตามพี่การไปดูกันในคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับพี่การนะคะ รู้ไว้จะได้ไม่ป่วยนะ วันนี้เนี่ยพี่การได้รวบรวมประโยชน์ของกล้วยน้ำว้านะคะ ซึ่งแบ่งเป็น4สีกับ4ประโยชน์นะที่อยากให้พวกเราเนี่ยได้รู้กล้วยน้ำว้าเนี่ยเป็นผลไม้ที่อยู่คู่คนไทยมาแบบว่าช้านานนะคะ แต่ที่หลายๆคนในปัจจุบันเนี่ยยังไม่รู้นะ ก็คือกล้วยเนี่ยมีประโยชน์ตั้งแต่ตอนที่เป็นกล้วยดิบ กล้วยห่าม กล้วยสุก และกล้วยที่สุกงอมนะคะเรามาเริ่มกันเลยนะคะ กับประโยชน์ของกล้วยน้ำว้าสีที่1นะคะ ก็คือกล้วยสีเขียวหรือว่ากล้วยดิบนั่นเองนะคะ ในส่วนของกล้วยดิบเนี่ยสรรพคุณของเขาเนี่ยแบบล้นเหลือจริงๆ ก็คือใช้รักษาแผลในกระเพาะอาหาร เขามีสารแทนนิน ยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียในกระเพาะอาหาร ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญเลยที่จะทำให้เราเนี่ยเกิดปัญหาในเรื่องของแผลในกระเพาะอาหารได้นะคะ และยังช่วยในเรื่องของการลดกรดในกระเพาะอาหารนะ ป้องกันภาวะกรดไหลย้อน และสรรพคุณที่ดีอีกอย่างหนึ่งของกล้วยดิบนะคะ ก็คือช่วยลดไขมันนั่นเองนะคะ ซึ่งวิธีการรับประทานกล้วยดิบนะ ก็คือให้พวกเราเนี่ยฝานบางๆ หรือว่าหั่นบางๆนะนำไปตากแดดหรือว่านำไปอบด้วยความร้อนนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเอามาบดเป็นผงและชงกับน้ำเปล่าหรือว่าชงกับน้ำผึ้งนะคะ ดื่มทุกเช้าอันนี้จะช่วยรักษาแผลในกระเพาะอาหารนะคะ บรรเทาอาการกรดไหลย้อนและช่วยลดไขมันได้ค่ะถัดมากับกล้วยสีที่2นะคะ ก็คือสีเขียวปนเหลืองหรือว่ากล้วยห่ามนั่นเองนะคะ ในกล้วยที่ห่ามๆอยู่เนี่ยน้ำตาลจะน้อยกากใยจะเยอะนะคะ คนทั่วไปกินได้ คนที่เป็นเบาหวานกินแล้วดี ในส่วนของกล้วยห่ามเนี่ยจะแก้อาการท้องเสียได้นะ และที่สำคัญด้วยความที่เขากากใยเยอะ จะช่วยในเรื่องของการกระตุ้นลำไส้นะคะ ช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายของเราได้ด้วยนะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือกล้วยห่ามเนี่ยจะเป็นพรีไบโอติกนะคะ ก็คือเป็นอาหารของเชื้อแบคทีเรียตัวดีในลำไส้นะ ช่วยปรับสมดุลของลำไส้ทำให้ลำไส้ของเราเนี่ยมีสมดุลมากยิ่งขึ้นนะคะ ย่อยอาหารได้ดีมากยิ่งขึ้น ดูดซึมสารอาหารต่างๆได้ดีมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญถ้าเมื่อไหร่ที่แบคทีเรียตัวดีในลำไส้ของเราเนี่ยทำงานได้ดีมีประสิทธิภาพนะคะ นอกเหนือไปจากการกระตุ้นสมดุลของลำไส้แล้ว สิ่งที่จะตามมาก็คือภูมิคุ้มกันของร่างกายของเราเนี่ยจะดีตามไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นกล้วยห่ามไปหามารับประทานกันค่ะ และมาถึงกล้วยสีที่3นะคะ ก็คือกล้วยที่มีเปลือกสีเหลืองหรือว่ากล้วยสุกนั่นเองนะคะ ในส่วนของกล้วยสุกเนี่ยจะเป็นยาระบายอ่อนๆช่วยในเรื่องของการขับถ่ายนะคะ ใครที่มีปัญหาในเรื่องของท้องผูกบ่อยๆนะ อันนี้พี่การแนะนำเลย กินกล้วยวันละ1ผลตามด้วยน้ำอุ่น1แก้วนะ ช่วยแก้ปัญหาท้องผูกได้นะคะ อย่างหนึ่งก็คือในกล้วยเนี่ยจะมีกากใยค่อนข้างเยอะนะคะ ช่วยให้เราเนี่ยอิ่มเร็วแล้วก็อิ่มนานด้วย ใครที่อยากที่จะลดความอ้วนนะคะ ลองมองหากล้วยสักใบหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะช่วยได้ และประโยชน์อีกอย่างหนึ่งของกล้วยสุกนะคะ ก็คือเขาจะมีคุณสมบัติในเรื่องของเป็นพรีไบโอติกเช่นเดียวกันนะคะ เป็นอาหารอย่างดีให้กับแบคทีเรียตัวดีในลำไส้นะคะ ช่วยปรับสมดุลลำไส้แล้วก็ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายอีกด้วย และเพิ่มเติมประโยชน์อีกนิดนึงนะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องความดันโลหิตสูงนะคะ ในกล้วยเนี่ยจะมีแร่ธาตุโพแทสเซียมที่สูงนะคะ ช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะควบคุมระดับความดันเนี่ยให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมได้นะ เพราะฉะนั้นก็คือกล้วยประโยชน์มากมายตั้งแต่ในลำไส้ยันถึงระบบความดันเลือดเลยทีเดียวนะคะ แต่พี่การมีข้อห้ามนิดนึงนะคะ ในเรื่องของการรับประทานกล้วยสุกนะคะ ก็คือด้วยความที่กล้วยสุกเนี่ยจะมีแร่ธาตุโพแทสเซียมที่ค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครที่มีปัญหาในเรื่องของไตวายไตเสื่อมระยะสุดท้ายนะคะ ซึ่งไตเนี่ยทำงานได้น้อยลง ไตมีหน้าที่ขับเกลือแร่ส่วนเกินออกจากร่างกาย รวมไปถึงเกลือแร่โพแทสเซียมซึ่งมีอยู่เยอะในกล้วย ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเนี่ยอยู่ในภาวะไตเสื่อมระยะสุดท้าย การบริโภคกล้วยซึ่งอุดมไปด้วยแร่ธาตุโพแทสเซียมเนี่ยอาจจะอันตรายได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือต้องบริโภคด้วยความระมัดระวัง และมาถึงกล้วยสีที่4นะคะ ก็คือกล้วยที่เปลือกค่อนข้างจะดำแล้วนะคะ ไม่สวยแต่ประโยชน์เนี่ยเยอะมากๆนะคะ อันนี้เนี่ยถือว่ามากที่สุดแล้วก็สำคัญที่สุดเลยทีเดียวนะคะ หลายๆคนเวลาที่เจอกล้วยแบบลักษณะแบบนี้ส่วนใหญ่แล้วเราก็จะทิ้งเนาะไม่กิน แต่ถ้าหากว่าใครที่แบบฟังพี่การในคลิปนี้แล้วนะ รับรองเลยทุกๆคนจะต้องเปลี่ยนใจหันกลับมากินกล้วยที่สุกงอมกันนะคะ เพราะว่าเจ้ากล้วยงอมเนี่ยมันมีสาร Tumor Necrosis Factor นะคะ ซึ่งเป็น factor ที่ช่วยในเรื่องของการลดความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งนะคะ อันนี้เนี่ยสำคัญมากๆ และที่สำคัญในกล้วยงอมเนี่ยมันจะไปกระตุ้นการทำงานของ NK cell ชื่อคุ้นๆใช่ไหมคะ NK cell เนี่ยคือเม็ดเลือดขาวที่คอยจับกินเชื้อโรคต่างๆนะคะ ซึ่งถ้าเมื่อไหร่ที่ NK cell ของเราเนี่ยแข็งแรง ก็แสดงว่าเราเนี่ยมีทหารที่คอยปกป้องร่างกายเนี่ยจากเชื้อโรคต่างๆได้ดีนะคะ พูดง่ายๆคือภูมิคุ้มกันของร่างกายเนี่ยแข็งแรงมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นในกล้วยงอมสามารถที่จะป้องกันมะเร็งได้ และเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายโดยการไปกระตุ้น NK cell หรือเซลล์เม็ดเลือดขาวนั่นเองนะคะ ประโยชน์แบบล้นหลามจริงๆ ก็ครบไปแล้วนะคะกับ 4 ประโยชน์จากกล้วย 4 สีนะคะ เดี๋ยวพี่การสรุปให้อีกครั้งหนึ่งนะว่ามันมีอะไรบ้างนะ ซึ่งพวกเราจะได้เห็นว่าในกล้วยเนี่ยมีประโยชน์มากจริงๆนะคะ 1. กล้วยดิบนะคะ อันนี้จะมีสารแทนนินนะยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียนะคะ ช่วยในเรื่องของการรักษาแผลในกระเพาะอาหารนะคะ ช่วยลดปัญหาในเรื่องของกรดไหลย้อน แล้วก็ที่สำคัญลดไขมันได้ด้วยนะคะ 2. กล้วยห่ามนะคะกากใยเยอะน้ำตาลน้อยนะคะ คนทั่วไปรับประทานได้คนที่เป็นเบาหวานรับประทานดีสรรพคุณช่วยในเรื่องของการแก้อาการท้องเสีย แล้วก็เคลือบแผลในกระเพาะอาหารนะคะ และที่สำคัญมีกากใยช่วยในเรื่องของท้องผูกได้ด้วยนะคะ อันที่ 3 กล้วยสุกนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นยาระบายอ่อนๆ ใครมีปัญหาเรื่องท้องผูกกล้วยสุกกับน้ำอุ่นนะคะ ช่วยได้นะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นพรีไบโอติกช่วยปรับสมดุลของลำไส้นะคะ ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายได้ และที่สำคัญไปมากกว่านั้นก็คือใครที่เป็นความดันโลหิตสูงนะคะ แนะนำให้บริโภคกล้วยสุกนะ เพราะว่ามันจะมีโพแทสเซียมที่ค่อนข้างสูงนะคะ จะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะควบคุมระดับความดันในเลือดเนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้น แต่มีข้อห้ามแล้วก็คำเตือนสำหรับใครที่มีปัญหาในเรื่องของไตวายไตเสื่อมระยะสุดท้ายนะคะ การบริโภคกล้วยต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ เพราะแร่ธาตุโพแทสเซียมอาจจะทำให้ท่านเนี่ยหัวใจเต้นผิดจังหวะหรือหัวใจวายได้นะคะ และอันที่4นะก็คือในส่วนของกล้วยงอมนะคะ 1. กระตุ้นภูมิคุ้มกันของร่างกาย โดยการเพิ่ม NK เซลล์หรือว่าเซลล์เม็ดเลือดขาวนะคะ ทหารดีๆที่ป้องกันร่างกายเราจากเชื้อโรคนะ และ 2. มี Tumor Necrosis Factor นะคะ ซึ่งเป็น factor ที่ช่วยป้องกันหรือว่าลดความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งได้นะคะ อันนี้เนี่ยสำคัญมากๆ เพราะฉะนั้นกล้วยงอมอย่าทิ้งนะคะ ไม่สวยแต่ประโยชน์เยอะมากๆเลย โอเค ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะพี่การก็ฝากพวกเรากดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆจากพี่การนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับพี่การรู้ไว้จะได้ไม่ป่วยค่ะ สวัสดีค่ะ